สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Mystic Zodiac Whisper กระซิบจากดวงดาว วันนี้เราจะมาเปิดดวงชะตาของชาวราศีเมถุน หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มิถุนายน ถึง 15 กรกฎาคมครับ ก่อนอื่นขอฝากกด Subscribe ช่องของเราเอาไว้ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ และถ้าคำทำนายนี้มีประโยชน์ ก็กดไลค์และกดแชร์ไปบอกต่อให้เพื่อนๆ หรือคนที่คุณรักกันด้วยครับ พร้อมแล้ว เราไปฟังคำทำนายของชาวราศีเมถุนกันเลยครับ การเงินในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้ ต้องบอกว่ามีสีสันพอสมควรครับ ชาวราศีเมถุนอาจมีรายจ่ายที่เกี่ยวกับครอบครัว หรือการซ่อมแซมสิ่งของจำเป็นเข้ามา ทำให้เงินที่ตั้งใจเก็บ ต้องถูกดึงออกมาใช้ อย่างไรก็ตาม ดวงดาวส่งสัญญาณเรื่องเงินหมุน คือถึงแม้จะมีรายจ่ายเยอะ แต่ก็มีรายรับตามมาเสริมทันที ไม่ปล่อยให้กระเป๋าแห้งเกินไป ใครที่ทำงานเสริม หรือลงทุนเล็กๆ น้อยๆ จะได้ผลตอบแทนพอให้ยิ้มออก แต่ต้องเตือนนิดหนึ่งครับ อย่าหลงไปกับคำชวนลงทุนที่ดูดีเกินจริง เพราะดวงของคุณช่วงนี้มีเกณฑ์ถูกหลอกได้ง่าย ต้องใช้เหตุผลมากกว่าความอยากรวยเร็วครับ ในด้านการงาน ช่วงนี้ถือว่ามีการเปลี่ยนแปลงให้เห็นชัดเจน โดยเฉพาะชาวราศีเมถุน ที่ทำงานเกี่ยวกับการเจรจา การสื่อสาร หรืองานที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์ คุณจะได้โอกาสแสดงศักยภาพ และคนรอบตัวก็จะเริ่มเห็นความสามารถของคุณมากขึ้น บางท่านอาจได้รับข่าวดีเรื่องงานใหม่ หรือมีข้อเสนอที่น่าสนใจเข้ามา แต่ต้องชั่งน้ำหนักดีๆ ว่าเหมาะกับตัวเองจริงไหม อย่ารีบตัดสินใจเพราะคำพูดหวานๆ ส่วนใครที่ทำงานประจำอาจต้องจัดการกับงานหลายด้านพร้อมกัน ความวุ่นวายจะมีอยู่บ้าง แต่ถ้าคุณใจเย็น และใช้วิธีการสื่อสารที่นุ่มนวล จะทำให้ทุกอย่างราบรื่นขึ้นครับ สุขภาพช่วงนี้ ชาวราศีเมถุน ต้องระวังอาการปวดหัว ไมเกรน หรือความเครียดสะสมจากการคิดมากเกินไป ร่างกายคุณเหมือนส่งสัญญาณเตือนว่า ต้องพัก ถ้ามีเวลาว่าง แนะนำให้ลองหากิจกรรมผ่อนคลาย เช่น อ่านหนังสือ ดูหนัง ฟังเพลง หรือออกไปเดินเล่น จะช่วยให้สมองปลอดโปร่ง และร่างกายฟื้นตัวได้ดีขึ้นครับ ความรักของชาวราศีเมถุนในช่วงนี้ อาจรู้สึกได้ถึงความไม่แน่นอนบ้าง โดยเฉพาะคนที่มีคู่แล้ว อาจเจอปัญหาความเข้าใจผิดเล็กๆ จากการสื่อสารไม่ตรงกัน ต้องพยายามใช้คำพูดที่อ่อนโยน และอย่าเก็บเรื่องเล็กๆ มาคิดมากจนบานปลาย สำหรับคนโสด มีโอกาสเจอคนที่ถูกใจ จากการทำงานหรือกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับการเรียนรู้ อาจเริ่มต้นจากการคุยเล่นๆก่อน แต่จะค่อยๆทำให้คุณรู้สึกอบอุ่นและมั่นใจมากขึ้นครับ ครึ่งเดือนหลัง กันยายน 2568 สำหรับชาวราศีเมถุน ถือว่าเป็นช่วงที่ทั้งงานและการเงินต้องบริหารจัดการให้ดี มีโอกาสใหม่ๆเข้ามา แต่ก็มาพร้อมกับความกดดัน สุขภาพและอารมณ์ต้องดูแลอย่างใกล้ชิด ความรักเองก็ต้องสื่อสารให้ชัดเจนและอ่อนโยนครับ นี่คือคำทำนายสำหรับชาวราศีเมถุน โดยกระซิบจากดวงดาว ขอให้ทุกท่านใช้พลังบวกนำพาชีวิตไปในทิศทางที่ดี แล้วพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ